สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีผู้สู่ทุกคนจ้าสำบายดีบ่ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดหยังกินเบิ่งพุ้ยก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเพียพอลวกๆให้พี่น้อง พอลวกมันร้อนไหมพี่น้อง ใส่บักเอ่อหัวไชเท้า หัวไชเท้าหัวไชเท้าพี่พี่น้อง เส้นหมี่เส้นหมี่ข้อยสิกินเหลือบ่เนี่ย สิกินเหลือบ่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งว่าคนก่อนคนก่อนแหมข้อยสิกินเหลือบ่หั่น <laughs> ข้อยสิกินเหลือบ่ อุ้ยผักอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเออผัก ผักมีอยู่เด้อมันมีแต่เส้นเอา <laughs> อืมใส่พริกเผาพี่น้องใส่พริกเผาพริกเผาจักหน่อยนี่ใส่พริกเผาพริกเผาก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดพี่น้องสดอีหลี ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดสดอีหลีจ้าบ่ได้ตั๋ว สดอีหลีสดคนก่อนพี่น้องคนก่อนเด้ออู้หลายหลายหลายมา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 ผักก็มีพี่น้องผักมีกับอยู่ผักโหระพากับบักถั่วบักแตงพี่น้องมามามาอืมแซ่บแซ่บอืมน้องล่ะเนื้อสดๆพี่น้องอืมอืมคนคนคนจักหน่อยก่อนอืมตอนนี้คนอยู่เด้พี่น้องกำลังสิปรุงปรุงแล้วตอนนี้คนอยู่อืมแซ่บแซ่บก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เด้ออืม เป็นหัวไชเท้า อืม อืม แบบ เป็นน้ำโกโก้ แก้หนาวแก้หนาวพี่น้อง ขาว ช่วงนี้มาย้ำขึ้นพี่น้องมันขาวขาวไฟ อืม สดดีเลยจ้ะ เนื้อสด อืม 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 กับโหระพาพี่น้อง อืมอืมเข้ากัน เข้ากัน ก๋วยเตี๋ยวก็ใบโหระพา อืม ก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้า แซ่บ สูตรมาดามเฮ็ดเองจ้ามาดามเดือนเฮ็ดเอง แค่หนาวพี่น้องหิมะตก <laughs> หิมะตกบ่หยุดจักเที่ย หนาวช่วงนี้ ทางอื่นก็เจ้าได้เก็บเห็ดแล้ว อืมครับ อืม อืม ครับ หัวไชเท้าพี่น้อง แก้หวัด อืม ครับ โทรอ่ากล้องข่อยตัดไปพี่น้อง มาใหม่มาใหม่ <laughs> แซ่บแซ่บ อืม อืม กำลังแซ่บพี่น้องอืมต้นน้ำโกโก้ ตัดไปเลยว่ะ <laughs> มันว่าพื้นที่จัดเก็บเต็มเลยพี่น้อง <laughs> เออบ่ได้เฮ็ดหยังหลายวิดีโอก็ได้ <laughs> เฮ็ดแล้วก็ลบออกแหมพี่น้อง ข้อยใช้ YouTube ก็ลบออก มันล้วนมันล้วน แซ่บๆจ้าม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 า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเนื้อสด อืม หัวไชเท้า เนื้อสดอีหลี อืม ตำบักถั่วก็แซ่บ อืม <laughs> เนาะ อืม อีหยังนะพี่น้องเนาะ ยากแต่น้ำตัวพี่น้องข้อย <laughs> งานพี่น้องบ่เห็นนำจ้ะแซ่บเฮ็ดเองพี่น้องแซ่บ อืม ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้องก๋วยเตี๋ยว มันมีเวลาเฮ็ดพี่น้อง ให้มันใช้เวลา อืม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด ครับ น้อง เนี่ย อืมสดน้ำโกโก้เนาะแซ่บ อืมอ่าผักเสือ แล้วผ้ามาเลยมาใหม่ๆพี่น้อง กำหนึ่ง กำหนึ่งกับสองสามยูโรพี่น้อง ร้อยกว่าบาท อืม ครับ อืม มันจะเท่าเลยมากมื้อนี้พี่น้อง ไปร้านผัก ผักสดดี มันผักสดดีพี่น้อง ถ้วยบักใหญ่เลยเด้อจ้าน่ะ อืม ก้นมันลึกๆเห็นมั้ย <laughs> ผู้เดียว แซ่บ อืมสดน้ำร้อน แม่ง อืม เอาบักแตงแก้เผ็ด อิ่มเนาะ เผ็ดหลาย ถึงก็ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า บ่เบิดดอกจ้าอิ่ม เอาผักใจหลายเพิ่น เฮ็ดหลายเต็มถ้วยเลยพี่น้องถ้วยลึกอยู่เด้อ จานแบบจานลึก มาคลิปนี้แล้วพี่น้องก็ฝากติดตามด้วยจ้ามาดามเดือนฟองเซกดติดตามกดกระดิ่งนำจ้าจังสิขึ้นยามข้อยลงคลิปใหม่ๆให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ก็กดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์ได้จ้าขอบคุณผู้ใดที่กดติดตามให้เด้อจ้าพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า